ลง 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 เร็วๆ ลง ลงไป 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 โดดลงมา ลง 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 มานี่ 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 นี่ เร็ว มานี่ นี่ มานี่ ขึ้นนี่ นี่ เร็ว ขึ้น หนึ่ง สอง สาม ขึ้นนี่ หนึ่ง สอง ไป มานี่ มานี่เร็ว มา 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 ลง นี่ โดด ลงก่อน ลงก่อน ลง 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 โดด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เก่ง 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 เก่งจังเลย ลง